สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ผมแพง เสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะมาขอรีวิวเหรียญสิบบาทขององค์ รัชกาลที่เก้าพระภูมิพลอดุลยเดชของเรานี่แหละครับท่าน เหรียญสองเหรียญสิบบาทสองสีสองเหรียญนี้ เป็นพระเศียรเลยครับท่าน ดูสิครับเหรียญแรกใสบิ้งไหมสวยงามเหมือนเดิมนะครับเนี่ย ผมทำงานเกี่ยวกับเหรียญอยู่แล้วเพราะว่า ไม่ใช่เกี่ยวกับเหรียญโดยตรงหรอกครับคือยังไงก็ต้องเกี่ยวข้องกับเหรียญล้วนๆเลยนะครับแต่ละวันต้องมีเหรียญ ติดมือผม คือนับเหรียญอย่างต่ำก็สี่ร้อยห้าร้อยเหรียญเป็นอย่างต่ำนะครับบางวันเป็นพันเลยครับ ก็เลย มีอะไรสวยๆที่มาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูนะครับท่าน เพราะว่าคนเรา ดูขอบเฟืองก่อนนะครับ นี่เห็นไหมสวยงามไหมครับเนี่ยขอบเฟืองยังใสปิ้งอยู่นะครับเนี่ย เหรียญแรกปีพศสองพันอะไรครับ ปีพศสองพันห้าร้อยดูซูมดูใกล้นะครับ สี่สิบหกครับท่าน เหรียญนี้ วันนี้ได้มาครับสองวันก่อนก็ได้มาครับก็มีเหมือนกันสวยงามนะครับเนี่ยยังไม่ทำการล้างครับแต่ก็ใสบิ้งอยู่นะครับเหรียญนี้ อีกเหรียญที่สองเปอร์เซ็นต์เล็กขึ้นกันครับคือปีพศอะไรเอ่ยดูดีครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่าน เหรียญนี้ก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับดูสิครับ ดู จริงๆแล้วจะมีรอยแตกในขอบมุมระหว่าง เหรียญทองแดงไอ้สีทองเหลืองแล้วก็ นิกเกิลไอ้ สีเงินนิกเกิลนั่นนะครับดูสิครับมันมันแปลกๆอยู่ตรงนี้แหละครับเนี่ย ทั้งสองเหรียญครับมันก็มี บุบบุบบี้บี้อยู่มั่งนะครับที่รอยเฟืองนี่ครับ ขอบเฟืองของเรานี่ครับก็มีบุบบี้บี้อยู่ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่าปกติแล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าเหรียญผ่านการใช้มา ยับเยินขนาดนี้ถ้าไม่มีคงเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ